2 ล้าน 1ค่ะ
2 ล้าน 2ครับ
2 ล้าน 3ค่ะ
2 ล้าน
4 ล้านค่ะ
ภาพสุดท้ายนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของจิตรกรนามปากกาชงโคค่ะ
3,000 บาทค่ะ
CVM Film
เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย ถ้าไม่เจอแย่เลยนะ เป็นหยกประจำตระกูลซะด้วย
ขอโทษนะคะคุณป้า คุณป้าหาอันนี้อยู่หรือเปล่าคะ พอดีว่าหนูเก็บได้นะคะ
ใช่จ้ะ ฉันกำลังหามันอยู่ นี่มันเป็นหยกประจำตระกูลของฉัน ขอบใจนะที่เอามาคืน ถ้าหายขึ้นมาฉันคงเสียใจแน่เลย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันให้สินน้ำใจหนูแล้วกัน อ้าว ฉันไม่ได้พกเงินสดมาซะด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องให้อะไรหนูก็ได้ หนูแค่อยากช่วย ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทน
เยวะ แกไม่มีเงินไม่ใช่หรอ ทำไมยังหยิ่งไม่รับเงินอยู่อีก งานนี้ประมูลขั้นต่ำก็1 ล้านแล้ว ที่ตัวแกมีเงินอยู่เท่าไหร่
ฉันมีอยู่ 3,000
แกนี่ถ้าจะป่วย มีคนมาเสนอเงินให้แท้ๆแต่ไม่รับ ถ้าแกรับเงินจากคุณป้าเขา แกจะมีเงินพอไปประมูลรูปพ่อแกได้เลยนะ
ฉันรู้ แต่ฉันแค่อยากจะเห็นรูปที่พ่อฉันวาดเป็นรูปสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะเสีย
โอ้ย แล้วแต่แกละกัน
นี่หนู หนูจะไม่รับจริงๆหรอ เดี๋ยวฉันให้คนเอาเงินมาให้ก็ได้ หนูอุตส่าห์ช่วยฉัน
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะคุณป้า ขอบคุณมากนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานประมูลในวันนี้ ของที่นำมาประมูลเป็นของตระกูลต้นข้าวที่ได้สะสมไว้ อยากจะนำมาส่งต่อให้กับผู้ที่ชื่นชอบค่ะ
งานประมูลครั้งนี้ ฉันต้องได้ทุกภาพแน่นอน
เฮ้ยการประมูลยังไม่เริ่ม อย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจไปก่อนสิครับ เกิดไม่ได้ขึ้นมาจะอายคนจะนั่งไม่ติดเก้าอี้นะครับ
ฉันน่ะได้อยู่แล้ว ส่วนนายเถอะ จะสู้ราคาไหวเหรอ
ผมไหวอยู่แล้วครับ คนที่จะไม่ไหวเนี่ยคือคุณมากกว่า
โธ่ฉันไปงานประมูลทุกครั้ง ไม่เคยพลาดสักครั้ง มีเหรอที่ครั้งนี้ฉันจะพลาด
<laughs> งั้นรอบนี้ก็เตรียมตัวพลาดได้เลยครับ
มาเร็วไอ้ สวัสดีค่ะ พวกฉันมาร่วมงานประมูลนะคะ ไม่ทราบว่านั่งตรงไหนได้บ้างเหรอคะ
อ๋อเชิญ
สาวโรงงาน นี่พวกเธอก็จะร่วมประมูลด้วยเหรอ รู้หรือเปล่าว่างานนี้สำหรับคนที่มีเงินนะ
ใช่ อย่างพวกเธอน่ะ ไม่เหมาะกับงานนี้หรอก แต่คงเหมาะกับพวกงานประมูลกบประมูลเขียดมากกว่า
เป็นแค่สาวโรงงานเงินเดือนหมื่นต้นๆจะเอาเงินจากไหนมาประมูลกับเขา เสียเวลาเปล่าๆไปไปกลับบ้านไป
อ้าวคุณป้า
ยี่ป้าบ้านนอกนี่มาประมูลกับเขาด้วยเหรอ ดูจากสารรูปแล้ว คงมีเงินไม่ถึงล้านแน่
พวกคุณทั้ง3คนจะเข้าร่วมการประมูลด้วยใช่ไหมคะ งานนี้ขั้นต่ำเริ่มประมูลอยู่ที่1 ล้านบาทนะคะ
พวกเธอมีเท่าไหร่เหรอ
ฉันมีแค่3,000นะคะ แต่ฉันอยากเข้าร่วมประมูลด้วยนะคะ ฉันอยากดูรูปที่พ่อฉันวาด
ไม่ได้ คุณต้นข้าวครับ แบบนี้ต้องเชิญออกเลยครับ เพราะพวกเขาไม่มีเงินประมูล
ๆ นั่นสิคะ ไล่ออกไปเลยค่ะ พวกเราจะได้เริ่มงานกันสักที
ว้า ฉันว่าเรากลับกันเถอะ อยู่ไปแกก็ประมูลส่วนคนพวกนี้ไม่ได้ แถมยังจะโดนดูถูกอีกนะ
แต่ฉันอยากอยู่ดูรูปของพ่อฉันก่อนนี่ มันมีค่ากับฉันมากนะ
อ้าว แล้วป้าล่ะ มีเงินเท่าไหร่
ป้าไม่มีหรอก ป้าไม่ได้พกเงินสด
ไม่มีเงิน
<laughs> นี่หนักกว่าสองคนนี้อีก
ถึงป้าไม่มีเงินสด แต่ป้ามีสิ่งนี้ นี่คือหยกประจำตระกูลจิตรชื่นฤทัย
นั่นเป็นตระกูลอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนี่คะ หยกชิ้นนี้คงประเมินราคาไม่ได้
ใช่จ้ะ ป้าขอค้ำประกันสองคนนี้ให้เข้าร่วมประมูลด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญนั่งได้เลยครับ
ขอบใจจ้า
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า
จ้าไปนั่งกัน
นี่คือภาพวาดชิ้นแรก เป็นของศิลปินนามปากกาทานตะวัน ต้นข้าวขอเริ่มประมูลภาพนี้ด้วยราคา 1,500,000 บาทค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มการประมูลได้เลยค่ะ
1,700,000 บาทค่ะ
คุณหยก 1,700,000 บาทค่ะ
1,800,000ครับ
คุณปีเตอร์ 1,800,000 บาทค่ะ
โห ผู้ชายคนนี้เขาสู้ไม่ถอยเลยอะแก
2 ล้านค่ะ
คุณหยก2 ล้านค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตนับนะคะ2 ล้านนับครั้งที่1นับครั้งที่2นับครั้งที่3ยินดีด้วยค่ะ ภาพแรกเป็นของคุณหยก
ฉันบอกแล้วว่างานประมูลแบบนี้ฉันไม่เคยพลาด
ขอเริ่มการประมูลภาพที่2ต่อเลยนะคะ ภาพที่2บรรจงวาดโดยจิตรกรนามปากกาใบบัวหลวง
โอ้ ภาพนี้สวยมากแก
จริง ภาพนี้เริ่มประมูลที่ 1,700,000 บาทค่ะ
1,800,000ครับ
1,900,000ค่ะ
2 ล้านครับ
2,100,000ค่ะ
2,200,000ครับ
มีใครจะสู้ต่อไหมคะ2,200,000นับครั้งที่1 2,200,000นับครั้งที่2 2,200,000นับครั้งที่3ภาพนี้เป็นของคุณปีเตอร์ค่ะยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาต่อภาพที่3กันเลยนะคะ ภาพนี้งดงามมากเลยนะคะขอเริ่มประมูลที่2 ล้านบาทค่ะ
2,100,000ค่ะ
2,200,000ครับ
2,300,000ค่ะ
2 ล้าน
4 ล้านค่ะ
คุณจุ๋ม4 ล้านบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ป้าชอบภาพนี้ป้าขอนะ
4 ล้านนับครั้งที่1 4 ล้านนับครั้งที่2 4 ล้านนับครั้งที่3ภาพนี้เป็นของคุณจุ๋มยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของงานนี้ ภาพสุดท้ายนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของจิตรกรนามปากกาชงโคค่ะ
3,000 บาทค่ะ
<laughs> นี่เธอไม่เห็นหรือไงว่าเขาเริ่มประมูลกันที่เท่าไหร่ เธอนี่มันเด๋อด่าจริงๆเลย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีภาพชิ้นนี้เปิดประมูลที่ 5 ล้านบาทค่ะ เชิญท่านอื่นประมูลต่อได้เลยค่ะ
ว้า นั่งเฉยๆนะดีแล้ว จะไปประมูลให้คนอื่นเขาดูถูกทำไม
5 ล้าน 1ค่ะ
5 ล้าน 2ครับ
5 ล้าน 3ค่ะ
5 ล้าน 4ครับ
5 ล้าน 5ค่ะ
คุณป้าคนนั้นเขาคงไม่มีเงินแล้วแน่ๆ ฉันไม่เห็นเขาสู้เลย
เขาอาจจะไม่ได้อยากได้รูปนี้ก็ได้
ไง นายจะสู้ฉันต่อไหม
6 ล้านครับ
7 ล้านค่ะ
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอซื้อภาพเดียวตั้ง7 ล้าน
ถ้านายสู้ไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปซะ
ฮัลโหลครับตอนนี้ราคาภาพอยู่ที่7 ล้านแล้วนะครับ อะไรนะครับไม่เอาแล้วเหรอครับ ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหล
งั้นฉันขอนับเลยนะคะ7 ล้านครั้งที่1 7 ล้านครั้งที่2
ขอโทษด้วยนะแต่ภาพนี้มันเป็นของฉัน
7 ล้านครั้งที่
10 ล้าน
คุณจุ๋ม10 ล้านมีใครจะสู้ต่อไหมคะ
ตั้ง10 ล้านใครจะไม่กล้าสู้
ใช่แค่ภาพเดียวโอ้โหถึง10 ล้านเลยเหรอ
ถ้าไม่มีใครประมูลแล้วภาพสุดท้ายนี้ก็เป็นของคุณจุ๋มนะคะยินดีด้วยค่ะคุณจุ๋ม
นี่หนูฉันขอที่อยู่หนูหน่อยสิ
ที่อยู่หนู คุณป้าจะเอาไปทำอะไรหรอคะ
จัดส่งภาพนี้ไปตามที่อยู่ของหนูคนนี้ได้เลยนะ
คะ
นี่มันอะไรหรอคะคุณป้า
นามปากกาชมโคเป็นนามปากกาของศิลปินที่ฉันชื่นชอบเขาเคยมาวาดรูปที่บ้านฉันวันนี้ฉันดีใจมากที่ได้เจอทายาทของเขา ฉันขอมอบภาพนี้ให้หนูนะเก็บไว้ให้ดีจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะจ๊ะเพราะฉันคงอยู่รักษาภาพนี้ได้อีกไม่นาน
ได้ค่ะคุณป้า หนูจะเก็บรักษาภาพที่คุณพ่อวาดไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วหนูก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าด้วยนะคะ ที่ประมูลภาพนี้ด้วยเงินมากมายขนาดนั้น
เรื่องเงินมันเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเทียบกับคุณค่าทางจิตใจของผลงานชิ้นนี้
เสียเวลาจริงๆ
อดได้ภาพไฮไลท์เลยฉัน
ขอบคุณมากค่ะคุณป้า
พี่นุ๊กสวัสดีค่ะ พี่วาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีค่ะ หนูฟ้าสร้อยฟ้าอ่อนอุดม อายุ 19 ปี เป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยฟ้าจะเล่นเป็นบทคนดี คนร้ายปะปนกันไปอ้อแล้วก็เล่นบทแฝดด้วยนะ เล่นคู่กับฝน ประจำอยู่ช่อง CVM Film Lovely Family แล้วก็ Lovely Kids Thailand ค่ะ หนูกลับแล้วนะ
โอเค
บ๊ายบาย